ดิฉันพรพลประเสริฐนะคะ อยู่โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีค่ะ วันนี้จะมาขอพูดในเรื่องของ Laser Model นะคะ ในการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ SMT ในการออกแบบ การพัฒนาคุณภาพโรงเรียนเนี่ยเราต้องมองไปที่หลักสูตรนะคะ การพัฒนาหลักสูตรเพื่อเราจะได้พัฒนาใน ระบบของโรงเรียนเพื่อให้ทุกคนได้แชร์ vision นะคะ การพัฒนาศักยภาพของบุคลากรนะคะ การออกแบบเพื่อการขับเคลื่อนครูผู้สอนนะคะ เพื่อให้คุณครูเนี่ยได้พัฒนาตั้งแต่ระดับขั้นพื้นฐาน ไปสู่คุณครูที่มีความเชี่ยวชาญในการสอน การประเมินผลเนี่ยมีความสำคัญมาก เนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยมีความสำคัญในการที่เราจะป้อนข้อมูลย้อนกลับ ถ้านักเรียนเนี่ยมีการ วัดประเมินผลแล้วผลเนี่ยมีความเหมาะสม นะคะ แสดงว่าการจัดการเรียนการสอนของเราก็มีคุณภาพ ในเรื่องของการสนับสนุนสื่อการแหล่งการเรียนรู้เนี่ยโรงเรียนพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ SMT เนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากสื่อและแหล่งเรียนรู้เนี่ยเป็นจุดที่สามารถทำให้นักเรียนเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะคะ การเรียนรู้เนี่ย มีประสิทธิภาพและเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่า ในการบริหารจัดการการสนับสนุนจากชุมชนเนี่ยโรงเรียนถือว่ามีความสำคัญมาก เพราะว่าคุณภาพเนี่ย <coughs> จะเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าชุมชนนะคะ ก็ได้แก่คณะกรรมการสถานศึกษานะคะ ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของสื่อแหล่งเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ในเรื่องของห้องทดลองห้องปฏิบัติการต่างๆเนี่ยต้องมีความเหมาะสมแล้วก็คุ้มค่ากับการที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะ ดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่า Laser Model เนี่ยเป็นการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนที่เหมาะสมค่ะ สมควรที่จะนำเป็นต้นแบบในการพัฒนาต่อไปค่ะ